สวัสดีพี่น้อง
ลุงก็หลับ ให้ผมขาย มาหอดปุ๊บจัดการให้ได้เรื่องมีแต่เพื่อนจะได้จัดการได้ ล้างเวลามาเนี่ยให้ให้เขาเลี่ยมนี่ รถช่วงนั้นเขาจะเข้ามาที่บ่ได้ มันมาใหญ่ทัวร์อยู่หันมาท่านน่ะ
กุญแจรถ ทีมงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้องแผนกสุดท้ายแล้ว <laughs>
อ่าหักไปเลย หักเลย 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 หักเลยหักที่หัก ไปก่อนไปก่อน หักเลยหักเลย หักเลยหักที่หักแล้วอ่า
<laughs>
เรือตรง
เอาหยังของหยังไปนำ <laughs> อาริสหวัดดีจ้าโอ้ย แผนกสุดท้ายแล้วพี่น้องขึ้นไฟ แผนกไฟเป็นแผนกสุดท้ายแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง
มาหลังหลังหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับใครมาก่อนทุ่มหนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยบาทครับ
ยังเบ็น ยังเกาะ
ผู้ใดมาก่อนทุ่มหนึ่งร้อยเดียว ใครมาหลังทุ่มหนึ่งร้อยแปดสิบ
เออ
อ่าราคา
ฝากมาเด้อพี่น้อง
แมนแมน
ที่ได้ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทก่อนหนึ่งทุ่ม
ใช่แล้ว ก่อนทุ่มหนึ่งครับมาเลยมาเลยตอนนี้เวทีของเราเรียบร้อยแล้ว
มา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 พี่น้องมาจับมาจองกันสิได้บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
วันนี้ปลอดโปร่งครับวันนี้
อันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสวะ
เมื่อคืนนี้โอ้โห
อันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องว่ามีฝนว่ามีฝนไปแล้วฝน ไปแล้วอาดลานแล้วพี่น้องว่ามีฝนแล้ว สุดยอดเลยผู้จัด เจ้าภาพมื้อนี้พี่น้อง มาก่อนหนึ่งทุ่มบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท มาหลังหนึ่งทุ่มบัตรราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเอาพี่น้องสิเอาอันใดเฝ้ามาพี่น้อง <laughs> เป็นหยัง <laughs> ตาเฒ่าเฮา ไง ปะ กางเต็นท์พี่น้อง แหนกขน ลูกเตรียมความพร้อมแล้วสุดห้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง
กูเสียเงินกูไม่เสียมือเว้ย ติดผมไม่คุยเลยแล้ว กูเนี่ยแหละพูดจริงๆจะให้กูขายหมาที่ไหนแล้วเขามาบางกันขนาดเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ตัด
เป็นหยังเนาะบัดนี้
อร่อยมึงจะหัวทำลูกมึงหัวคิดกันบ้างดิ
แม่กินข้าวไป
ทำอะไรมาก็พูด
กินข้าวไปค่ะ
บ่ล่ะ
ไปเอายาก่อนแม่ลืมยาไว้รถ
กินอันใดเดี๋ยวนี้ล่ะ
ยังก่อนค่ะ
กินแก้อันใดเดี๋ยวนี้คือเศร้า
แก้โรคกระเพาะค่ะ
อุ้ย
<laughs>
หลายโรคแม่วันละโรคสองโรค
วันละโลกสองโลก
แล้วก็พูดกันแค่นี้พูดดี
ฉากแรกเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะเด็ก
ขายของไม่ใช่
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง เอา
โอเคพอขอ
น้องยูริกลับมาแล้วอาการดีขึ้นมากเลย
ครับ กลับมาแล้วนะครับ เจอกันคืนนี้
ฝาแฝดน้องยูริก็กลับมาแล้วค่ะ
<laughs>
ฝาแฝดน้องยูริค่ะ
โอ้ยฝาแฝดจังไดคือว่าคือกันน้องดีขึ้นหลายแล้วเกือบปกติแล้วเนาะลูกเนาะ
ปกติแล้วครับ
ซ้ำปกติ
เจอเจอกันคืนนี้นะครับอยู่ที่สระบุรีครับ
นั่นพี่น้องฟังไว้ตอนนั้นน้องสิบ่เว้า เออบ่เว้าบ่หยังมีแต่สิให้
ตอนนี้ปกติแล้วนะครับ
ถามหยังก็มีแต่สิให้ ดี
หลักล่างก่อนแม่
เอาล่ะเอาสู้สู้ เฮาเฮาเศร้าแล้วเฮาก็สู้งานต่อ